ว่าพี่ปามาปะ
ไม่รู้อ่ะ คาดว่าน่าจะมา
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ไปบุรีรัมย์พรุ่งนี้นะมึง กูอยู่นี่แล้วเนี่ย
มันจะไม่ถามจะให้จองอะไรเยอะแยะ
มันจะไปรู้ไหมอะ อะไรสด
พี่วินไปไหนถอยรถอ่ะ หล่อจริงๆเลยนะครับนี่ พี่ประเดิมลงสระให้หน่อยดิ
No
แม่เรานี่นะ
เดี๋ยวเราจับโยน
เฮ้ยห้ามจับโยนลงบ่อนะเดี๋ยวหล่นลงเอง
ไป
ไปซื้อเสื้อผ้ากัน
เนี่ยเดินออกไปนิดเดียวเอง
ใช่ไหมข้างหน้านี่มีใช่ไหม
ใช่
เออมีกางเกงพวกกางเกงอะไรเงี้ย
มีพวกร้านขายของ
ไม่ต้องโยนลงบ่อลงเอง
อยากจับโยน
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็น กางเกงไม่เอา กางเกงยีนลงนี่เกมเลยนะชีวิตเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ไลฟ์สดอีกแล้วไลฟ์สดอีกแล้ว
อ่ะไลฟ์สดไลฟ์สดแล้ว ไลฟ์สดด้วย
36 ขวบแล้วค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับ สวัสดีครับผม
เขาคุยกับใคร
พ่อคุยกับกล้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกคำอวยพรนะครับที่ส่งมาให้ผมวันนี้นะครับ
สามทุ่มหน่อย
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
วัยรุ่นพูลวิลล่าแล้วหนึ่ง ถ่ายรูปให้หน่อยเลย
วันนี้เนื่องด้วยวันนี้ครบรอบนะครับครบรอบวันเกิดของผมนะครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับ birthday มาครับ ขอบคุณเพื่อนแห้งครับ birthday ครับผมขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกคำอวยพรครับ ขอให้คำอวยพรนั้นย้อนกลับถึงทุกคนนะครับเป็นล้านเท่านะครับผม วันนี้ผมไม่ได้ไปม็อบนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีวันเกิดค่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดผมมา ทำบุญแล้วก็ มีพี่ๆมีเพื่อนๆน้องๆนะแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับ พามา มากินเลี้ยงนะครับผมที่ ไม่บอกนะครับว่าที่ไหน
เฮ้ย
อิสระทางความคิดขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับแก่ขึ้นอีกปีหนึ่งครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ออกสื่อปะเนี่ยออกสื่อเปล่า <laughs>
ทำไม อ๋ออันนี้ไม่มีใครนี่หรอก ออกตรงนี้ได้เราออกตรงนี้ได้ หรือว่าออกไปก่อนดีวะ
ขอบคุณครับผม ก็ผมพอดีผมมาทำบุญแล้วผมหลับบนรถครับ ตื่นอีกทีนึงก็มาโผล่ที่บ้านภูวิลล่า ที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับผมนะครับ ก็นี้ให้ดูบรรยากาศครับผมนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ กลุ่มอาชีวะจะเอาไงต่อไปเคลื่อนไหวต่อไปครับนะเคลื่อนไหวต่อไปครับผมนะครับ พอดีผมมาทำบุญกับ น้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วผมหลับครับผมหลับบนรถตื่นอีกทีมาโผล่ที่บ้านภูวิลล่าครับผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สำหรับกลุ่มอาชีวะนะครับก็จะเคลื่อนไหวต่อครับ นะครับ ก็วันนี้ก็ มีแกนนำหลายคนนะที่ถูก อายัดตัวฝากขังนะครับ ก็หลายคนนะครับผม ก็ขอเป็น กำลังใจให้ครับ แม็ก สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณครับเพื่อนขอบคุณครับ ผมขอไม่บอกสถานที่นะครับ อยู่ไหนชะอำเหรออ๋อผมอยู่ชะอำครับผมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ภูวิลล่าชะอำครับผมนะครับ อำเภอชะอำครับ
ไม่ร้อนนะ
ขอบคุณนะครับวันนี้พี่ไม่ไปชุมนุมแบบไม่ไปครับผมวันนี้ผมมา ทำบุญวันเกิดครับวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยุงเยอะนะ ดำวัดโมดน้องม่อนดูแลตัวเองครับขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพรครับขอบคุณครับผม มีคนถามว่า อาชีวะ เอาไงต่อเดินต่อครับเคลื่อนไหวต่อครับไม่หยุดครับผม
ปัก
ฝากกดไลค์กดหัวใจด้วยครับ
ไฟก็ชอบปะวะ ไม่แต่ไฟชอบมาก แถวสระ
ไม่มีของมีแค่
เฮ้ยมันเอ้ยไม่ใช่มันน่ามีไฟตรงนี้นะตรงบ่อนะพูดถึงอ่ะ
ชอบกลัวจมน้ำตาย
โอ้ลึกลึกตายอ่ะ
โอเค
เนี่ยลอง
150 เมตร
เฮ้ยมันน่ามีเป็ดนะ
ก็ไปซื้อเป็ด
ไม่ใช่เป็ดที่ในบ่อต้องมีให้เราเป็ดอ่ะ
เป็ดกระเป๋า
เป็นเหลืองอ่ะ
เออเป็ดเหลืองไง
ไปซื้อเนี่ยมันเป็นไปบางบ้านไม่ใช่เหรอ
มีตามบ้าน
ใช่
บ้านนี้มีไง
นะแต่วันที่หนูไประยองก็มีเป็ด
ใช่น้องมีพูดถึงอ่ะ
ก็เป็ดก็มาจากนั้นแหละที่ระยอง
มีห่าน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีน้องฝุ่น ขอบใจมากนะครับคำอวยพรนะครับผม
ไฟ
ก็สวย สวยไฟบ้านน่าสวย
นี่ไงไฟ ดวงเดียว
บ้านลูกค้าติดไฟดาวก็มีแต่ที่ไฟบ้านคนมอง ในหมู่ดวงดี
ก็ผมขอให้คำอวยพรนะครับย้อนกลับไปหาทุกคนเลยนะครับ เป็นแสนเท่าล้านเท่าเลยนะครับ ยุงเยอะป่ะ เราไปนั่งแนวดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ ชะอำ พูลวิลล่านะครับ อยู่ชะอำพูลวิลล่าครับผมนะครับ
สรรหาอะไรมาพูด หัวหน้าบอก
วันเกิดนี้ขอให้คุณม่อนพบเจอสิ่งดีๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
วะ อะไรทางนี้บ้างสิ
ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันต่อครับ อาชีวะ จะเคลื่อนไหวต่อครับแล้วก็เคลื่อนไหวแบบไหนยังไงเดี๋ยวติดตามผมนะครับ วันนี้ผมก็ขอสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากไปกว่าคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม